สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพลอยก็เชิญ คุณพัฒและคุณบีนะคะเข้ามาในไลฟ์สดด้วยเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของคนที่เคยทำงานประจำและหลุดออกมาด้วยวิธีง่ายๆสบายๆ
อืม
อยากให้เล่าประสบการณ์นิดนึงค่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่งานประจำไม่ดีนะคะถ้าคุณ happy กับมันนะคุณทำเลยนะแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยถ้าแค่คุณ happy ก็จบแต่ถ้าแบบอีกคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่อ่ะมันรู้สึกว่าอยากทำอะไร อันอื่นที่ไม่ใช่อันนี้คุณต้องฟังอันนี้ค่ะ
อืม
เริ่มเลยค่ะจากคนนี้ที่เคยมีประสบการณ์
ใช่ คือการปลดล็อกจากชีวิตการเป็นมนุษย์เงินเดือนคือตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ยากมากด้วยความที่เราเคยมีความคิดฝังหัวว่า คือนี่ไงสตาม step เนาะเรียนจบมาหางานทำแล้วก็ค่อยไปใช้ชีวิตหลังเกษียณซึ่ง
อืม
แก่แล้วไง ไม่อยากจะใช้ชีวิตหลังเกษียณอะไรอย่างนี้เออแล้วทีนี้ก็เลยแบบ พอทำงานเงินเดือนไปสักพักแล้วแค่เริ่มรู้สึกว่าเงินที่มีแต่ละเดือนอะเราเริ่มรู้สึกว่ามันใช้แบบเดือนชนเดือน
อืม
เอออยู่ในทำงานในกรุงเทพด้วยแล้วทีนี้คือมันมีค่าทุกสิ่งทุกอย่าง เออแบบ
จากที่คิดว่าพอแล้วสุดท้าย
ค่ารถ เออคือ
<laughs> ก็จบอยู่ดีใช่ไหมอย่างนี้เจอกันเยอะมากเลย
จริงๆคิดว่าเงินที่ได้ค่อนข้างจะเยอะเออคือมันเยอะกว่าเดิมไงเราก็แบบได้เงินเยอะกว่าที่แรกเราก็ดีใจละแต่
อืม
ที่ไหนได้มันก็ไม่พออ่ะ
อืม
เออพอมันไม่พอเสร็จเราเริ่มรู้สึกว่าเงินเดือนที่เรามีอะมันไม่พอเหมือนมันเอามาอำนวยความสุขเราไม่ได้อ่ะ
อ่า
เออคืออยากได้นู่นได้นี่ไงแล้วแบบเงินเดือนแค่เนี้ย ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่ากินแต่ละวันกินไม่ให้ลำบากนะก็แบบหมดแล้วอะเราก็เลยเริ่มมองหาช่องทางว่า
อืม
จะทำยังไงให้ได้เงินเพิ่มคือตอนนั้นแบบตั้งคือเราก็เริ่มตั้งเป้าหมายนะว่าเราแบบอยากทำอะไรใช่
คือเริ่มมีเป้าแล้ว ตอนแรกยังงงอยู่ว่าเฮ้ยมันเริ่มจากการที่คุณไม่ชอบอะไรอ่ะเหมือนกับแบบเฮ้ยคุณรู้แล้วว่ามันไม่พอเฮ้ยมันแบบมันต้องหาอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่มาทำให้ตัวเองรู้สึกแบบ happy ขึ้นแล้วอ่ะ
เออ อืม อืม ใช่
พอทีนี้มันเริ่มแบบเจอละเริ่มหล่อหลอมเป็นเป้าหมายตัวเองว่าทำไมคะ
อืม อืม คือ
ต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่าต้องการที่จะมีรายได้เพิ่ม
ใช่ ใช่ เออคือเราแค่ตั้งว่าให้มีรายได้เพิ่มแต่แบบ
อืม
เราขอเพิ่มแค่ไม่เยอะขอแบบคือตอนนั้นน่ะมันมองไม่เห็นอะไรขอแค่รายได้เพิ่มแบบแค่เดือนละ5,000เออเราก็รู้สึกมันเยอะมากละทีนี้ก็เลยเริ่มมองหาแล้วทีนี้พลอยอ่ะก็ทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วแบบเหมือนก็เออมารู้มาพูดคุยก็มาทำด้วยกันแล้วเหมือนเริ่มแล้วก็ทำเนาะอาทิตย์แรกเราก็เห็นผลเนาะคือแบบ
อืม ก็พอดี
ตั้งเป้าไว้ใช่ไหมแบบได้เพิ่มแค่เดือนละ5,000อย่างเงี้ยแบบก็คงเยอะมากๆก็คงพอแล้วอะเออแต่พอมาทำแบบพอปุ๊บเอ้ยอาทิตย์แรกอะมันก็ได้เกือบจะ5,000แล้วเว้ยแล้วคือถ้ามันเป็นเดือนอะมันจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อือฮึ
happy กับการทำงานตรงเนี้ย
ดีใจด้วยแต่ประเด็นก็คือว่าทำไมเขาถึงดึงดูดเราเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขากำหนดเป้าแล้วว่าเขาว่าอยากได้อะไรที่มันเพิ่มเติม
เออ อืม
เขาถึงต้องหามองหา
อืมใช่
แล้วเราก็เอ้ยเราก็มี mindset ว่าเฮ้ยเราต้องหาใครเข้ามาช่วยเราอะเอาไป
อืม
match กันพอดีอย่างนี้เขาก็ได้งานไปอย่างนี้แล้วไงต่อคะ
ใช่ อืม ทีนี้พอเริ่มทำงานแล้วเริ่มรู้สึกว่างานเสริมอะที่เราตั้งใจจะทำเสริมอะคือเสริมก็คือสิ่งเล็กน้อยใช่ไหมเพื่อมาโปะไอ้สิ่งใหญ่ๆที่เรามีใช่ปะกลายเป็นว่าไอ้งานเสริมอะมันทำงานได้แบบเยอะกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของเราในขณะที่เราใช้เวลาว่างจากการทำงานประจำวันละไม่กี่ชั่วโมงอะแล้วความเครียดมันก็ไม่มีด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการขายของไงคือเรา
อืม อืม
happy อยู่แล้วคือเราได้คุยกับลูกค้าที่สนใจสินค้าเราเนาะคือขายได้ก็ดีใจลูกค้าชอบไม่ซื้อ เราก็ดีใจ มันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย เพราะว่า
อืม
เหมือนการขายของออนไลน์คือเราเริ่มรู้สึกว่าเรามายืนอยู่ในจุดที่แบบเงินมันหาง่ายกว่าที่คิด มันหาง่ายกว่าการที่แบบนั่งทนทำงานหลังขดหลังแข็งทั้งเดือนเพื่อที่จะได้เงินเดือนมาหนึ่งก้อนแล้วใช้ไม่พอในเดือนถัดไปอ่ะ
อืม อืม
เออมันเลยรู้สึกมันแบบ มันดีกว่าเยอะอ่ะเออ
เพราะว่ายังไงคะเพราะว่าพัด
อืม
take action
อืม
คือเริ่มจากการที่แบบหางานแล้วก็เริ่มทำแล้วพอนี้มันเริ่มเห็นทางเลยเว้ยตอนแรกมันก็ไม่มันคือพัดอะก็ไม่ได้ออกจากงานประจำเลยแล้วออกมาทำอะไรสักอย่างเลยแต่เขาเริ่มจากการที่เขายังทำงานประจำอยู่นี่แหละแต่เขามี
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่ามีเป้าหมายอีกอันหนึ่งละ เหมือนเขามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้
ใช่
A ใช่ไหมที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ยแต่ฉันได้ต้องการ B มันเริ่มมีเป้าหมายใหม่แล้วมันเลยแบบ
อืม
energy เลยแบบเฮ้ยชั่งน้ำหนักทางนี้แล้วเริ่มเห็นทางเยอะขึ้น
มา เออใช่ ใช่
แบบเฮ้ยอันนี้มัน happy กว่าว่ะเริ่ม follow ตัวเองแล้วหมายถึงแบบเริ่มรู้สึกดีกับการทำพอรู้สึกดีปุ๊บอะไรมันก็ง่ายแล้วทีนี้พอโฟกัสด้านนี้เสร็จปุ๊บด้านนี้เป็นยังไงอะคะ
อืม ใช่ คือเราก็เริ่มรู้สึกว่าตรงเนี้ยจากมันเป็นสิ่งที่เราเคยชอบอะ
อืม
ตอนนั้นอะทำงานรู้สึกงานนี้ชอบมากงานนี้ใช่มากแต่แบบบางอย่างมันไม่ตอบโจทย์เออพอมาเจองานเนี้ย
อือฮึ
งานใหม่งานเสริมที่เราทำแล้วแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ว่าเราเริ่มรู้สึกให้ความสำคัญว่าเราอยากทำตรงนี้มากกว่าเพราะมันมีความสุขมันก็เลยทำให้สิ่งที่เคยมีความสุขกลายเป็นแบบ ไม่อยากทำอะเพราะเราเจอสิ่งใหม่ที่มันเรารู้สึกว่ามันดีสำหรับเรามากกว่า
อืม ใช่แล้วสถานการณ์คือยังไง
สถานการณ์ก็คือ
แบบโดนกดดันใช่ไหมล่ะที่เคยเล่าให้ฟัง
เออใช่มันเหมือนแบบ มัน คิดว่าอยากจะออกอยากจะออกแต่ด้วยความที่ว่ากรอบความคิดเนาะของมนุษย์เงินเดือนคือไม่กล้าออกไงออกไปแล้วแบบคำว่ามนุษย์เงินเดือนคือสิ่งที่มั่นคงแต่คำว่ามั่นคงคือไม่กระเตื้องไปไหน เออก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่กล้าออกว่ะ จนวันหนึ่งอ่ะมันมีเหมือน ทุกเรื่องมันลุมเข้ามาไม่ว่าปัญหาจากการทำงานแล้วก็แบบเออโดนตำหนิโดนว่าคือเรารู้สึกแบบคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเฟลอะ
อืม อืม
เออกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเลยรู้สึกว่าแบบสถานการณ์เนี้ยเราไม่อยากเจอแล้วอะเราก็เลยแบบเออไม่เอาแล้วดีกว่าเพราะว่าเหมือนงานประจำมันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าไลฟ์สไตล์เราคือก็ชอบเที่ยวไงชอบมีเวลาว่าง
อืม คือเหมือน เออ เปลี่ยนไปละ
เออใช่เราแค่มองเห็นว่าการทำงานออนไลน์อะ
อืม
ตื่นกี่โมงก็ได้เว้ย วันเสาร์อาทิตย์จะไปไหนก็ได้อ่ะเออคือจะไปไหนก็ได้เคยแบบตั้งแต่ลาออกมานะกลับบ้านเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ซึ่งงานประจำมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
จ้า อ่า เออและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เขาพอเขามีเป้าหมายนี้แล้วใช่ไหมคะจักรวาลมันแบบ
เออ อืม
จักรวาลหรือแบบพลังงานในตัวคุณเองอะที่คุณมีกันทุกคนนะแต่ว่าไม่ยอมเอาออกมาใช้มัวแต่โดนกรอบของคนอื่นอยู่นั่นเองเออพอนี้พอเขารู้จุดเป้าหมายตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเขาก็เริ่มที่จะแบบ
อืม อืม อืม
energy ไปทางนี้แหละแบบ happy กับทางนี้ทางนี้เริ่มแบบ
เออ
จักรวาลจะส่งสถานการณ์ให้
ใช่
บีบคั้นบีบคั้น
จักรวาลทำงานจริง
อืม
บีบคั้นให้แบบ
ๆเออ
เอ้ยไปอันนี้ได้แล้ว
ใช่ จากที่กลัวมาแบบกลัวประมาณ5
มาทำอันนี้อยู่
เดือนเนาะแต่พอจักรวาลทำงานปุ๊บ
กว่าจะออก
คิดได้ภายในวันเดียวคือแบบตัดสินใจปุ๊บออกแน่นอนคือ
เลย
อืม
ตัดสินใจในการออกเลยทั้งที่เราลังเลมาทั้งหมด5 เดือนคิดดู5 เดือนคือมันทรมานขนาดไหน
อืม
เออกับการที่แบบพอเจอสถานการณ์ปุ๊บจักรวาลทำงานคือแบบวันเดียวอะ ตัดสินใจว่าจะออกคือออกแล้วมันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบพอเราปลดล็อกได้แล้วใช่ปะว่าเราจะออก
เออ
ทางออกมันมาเต็มเลยเว้ยคือแบบเหมือนคำว่าเงินเดือนมันแบบตีกรอบเราไว้ทุกอย่างแค่แบบคิดวันนั้นว่าจะออกทางมาแบบ
ใช่ คือจำไว้เลยนะคะเวลาที่
เออ
วินาทีที่คุณตัดสินใจอะ
ใช่
ทางนั้นมันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วค่ะคือแบบยังไงก็แล้วแต่
อืม
ไม่ว่าคุณตัดสินใจยังไงไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าคุณตัดสินใจจากภายในของคุณอะ
อืม อืม
มันดีที่สุดแล้วสำหรับคุณอะ
ใช่
มันเลยได้เจออะไรดีๆอะเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่แต่คุณตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม
ทางนั้นดีหมดเลยค่ะทำเลยค่ะถ้าเกิดอยากทำอะไรให้ตัดสินใจคำว่าตัดสินใจนี่มันทรงพลังมากนะ
อืม ใช่
คุณจะไม่ทำอะไรใหม่ๆจนกว่าคุณจะกล้าตัดสินใจอะจนแบบคุณจะบอกเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วว่ะทางนี้แล้วฉันไปทางนี้ทางเดียวเท่านั้น
อืม อืม
นี้เขาก็จะแบบช่วยคุณให้เจอกับสิ่งดีๆ
อืม
อ่าทีนี้บีเป็นไงบ้างคะบี
ใช่
ของบีใช่ไหม บีคือตอนแรกก่อนที่จะออกมาจากงานเนาะก็ยังไม่มียังไม่มีอะไรนะงานเสริมหรือว่าอะไรที่รองรับอยู่เลยแต่ว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราทำงานอยู่ตรงนั้นอะเราเหมือนแบบไม่ได้พัฒนาตัวเองอะ มีความรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ไปวันๆน่ะ
อืม
ไปอยู่ไปวันๆเพื่ออะไร
หาตรงนี้แหละ
เออ ใช่แล้วแบบ
มัน
จากแต่ว่าคือเราอะรู้สึกว่า แม่งอยู่ไปก็ไม่มีค่าเออ
มันมีอย่างนี้มันตลกไหมคะ
อารมณ์นี้เลยนะ
เออ
เออว่า
เขาหาตรงนี้ตรงที่อะไรรู้ไหมไม่มีงานทำ
เออ เออ
แล้วอยากออกแต่คนนี้แบบงานเยอะมากแต่อยากออก
เออ
อืม
คิดดูดิคือ
มันไม่มีอะไร
มันก็เจอ
มันต่าง
พอดีเออ
จริงๆนะอย่างเงี้ย
กันเออคือคนอะมองว่าเฮ้ยเราทำงานสบายนะเนี่ยแบบไม่ต้องอะไรมากมายเดือนนึงก็ได้ตังค์เดือนนึงก็ได้ตังค์
อืม
แต่เรามองตัวเองว่ามันสบายก็จริงแต่คือ อยู่ไปเพื่ออะไรเออ
อยู่ไปเพื่อ
มีความคิดในหัวว่าเพื่ออะไรอะแบบไม่ได้พัฒนาตัวเองอะ
ใช่
ทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนี้รู้ไหมคะ
เออ
เพราะว่าจริงคือแบบมนุษย์เนี่ยมันต้องการที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเลยค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดไม่โตก็ตาย
อื
อืม
ไม่โตก็ตายอย่างบีไม่โต
เออ
ไม่โตใช่ไหมเหมือนมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ก้าวหน้าเลยว่ะ
เออ
อืม
ตายดีกว่าคือแบบไม่เอาแล้วว่ะออกดีกว่าอย่างนี้เออแต่ถ้าเกิดอย่างใครกะ
เออ เออ
อยู่เฉยๆ
อืม
แล้วไม่ได้ทำอะไรคุณลองอยู่เฉยๆดี
ก็เบื่อใช่ไหมเออมันก็เป็นธรรมดาที่แบบ
เบื่อ มันไม่มีทาง
เบื่อแน่นอน
มนุษย์ ใช่มนุษย์คือแบบคุณไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงเจอเคสที่แบบว่าเฮ้ยงานสบายโคตรได้ตังค์มาแบบง่ายๆชิวๆแล้วยังมีคนออก
เออ เออ
อืม
อืม
ไม่แปลกเลยค่ะพลอยเจอญาติหลายคนเลยที่แบบเขาบอกว่าเฮ้ยงานสบายเกินไปแล้วก็บอกเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอที่แบบงานสบายเกินไปแล้วคุณอยากออก
เอ อ
เออทำไม
เออ
เออ
ไม่ชอบเหรอความสบายอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วอีกคนนึงแบบเฮ้ยทำงานหนักมากเลยอะ
เออ อืม
อยากออกอันนี้อ๋อโอเคอันนี้เข้าใจแต่นี่บอกไม่มีงานเลยค่ะ
เออ
อยากออกเออนี่แหละค่ะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่แบบอยากจะเติบโต
อืม
ใช่
ต่อเลยค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบตัดสินใจเลยว่า ไม่อยู่แล้วคือเหมือนแบบ ไม่ได้แล้วคือต้องไปหาอะไรที่มันสามารถพัฒนาตัวเองได้อะ
อืม
นั่นก็คือ ถ้าเราไม่ออกจากตรงนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมทำที่เดิมเจออะไรเดิมๆหมดทุกอย่างเราก็ไม่มีทางพัฒนาตัวเอง
อืม
ก็เลยแบบ เออออกดีกว่าทั้งๆที่ก็ยังไม่มีเป้าหมายอะไรนะ
อืม
ว่าแบบจะออกมาทำอะไรเออแต่
แต่เขาเก่งมากนะในการที่เขา follow your heart อ่ะคือเขาทำตามหัวใจตัวเองอ่ะคือคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะโดนตีกรอบจากสังคมนู่นนี่นั่นว่าแบบ
อืม
อืม
เงื่อนไขนี้ แล้วฉันถึงจะคุณต้องทำตามนี้แล้วฉันจะมีความสุขถ้าคุณทำตามนี้เฮ้ยคุณต้องทำงานราชการนะ
อืม เออ
ฉันถึงจะมีความสุขเฮ้ยคุณต้องทำงานประจำเงินเดือนเท่านี้นะ
อืม
ข้าถึงมีความสุขเองไปทำงานซะแต่เองอ่ะฉันเองอ่ะเฮ้ยฉันไม่อยากทำอ่ะเขาไม่ได้สนใจเลยนะว่าแบบ
เออ อืม
มนุษย์มันชอบเป็นอย่างนี้แหละค่ะแบบเหมือนคาดหวังว่าแบบเฮ้ยเธอทำอันนี้แหละแล้วเธอถึงจะมีความสุขซึ่งน้อยคนนะคะที่จะหลุดได้การหลุดได้ก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม อืม
แบบทำตามเสียงของตัวเองอย่างบีบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันทนไม่ไหวแล้วแม่พ่อกับแม่จะบอกว่า
เออ เออ
ทำอันนี้ไม่เถอะมันดี
เออทำไปเถอะมันได้มันมีอ่ะอย่างไงก็มีตังอ่ะคือออกมาแล้วทำอะไรแล้วจะไปหาอะไรคือก็เคว้งคว้างอยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม แต่สุดท้ายทำไมบีก็
ก็ทำตามใจตัวเอง
อยู่ดี
เออ
เออใช่
ใช่ไหม ต่อให้คุณทำนานแค่ไหนอะในใจมันเรียกร้องอีกสิ่งอะ
ใช่ เออ
อืม
แล้วคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนล่ะแล้วทำไมไม่ออกมาเลยไม่ง่ายกว่าเหรอคุณจะทนทุกข์ทำไมอะจริงไหมต่อเลย
อืม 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 ใช่อ่ะแล้วพอคราวนี้ก็อยู่เคว้งคว้างมาประมาณแบบ2 เดือนเนาะก็ไม่รู้เอ้ยจะไปทำอะไรดีหน้าอะไรเงี้ยก็จนแบบมีพัด
อืม
พัดก็เห็นว่าว่างไงเออ
<laughs>
ว่างไงเฮ้ยมาทำด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้
เออ
เราก็เฮ้ยมันก็ดีนะเพราะว่าก็อยู่ว่างๆก็เบื่ออ่ะ
อืม
ก็เลยลองมาทำอะไรใหม่ๆดูก็ ก็มันก็เหมือนแบบเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งเนาะเออว่าเราได้มาเจออีกทางหนึ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะเราก็เหมือนเราก็มั่นใจในตัวเองด้วยแหละว่าเราน่าจะทำได้เหมือนกันนะคือ
อืม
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 เราก็มีศักยภาพในอาจจะมีอ่ะแต่ว่ายังไม่เคยพัฒนาในด้านเนี้ย
อืม อืม
อืม
เออก็เลยลองมาทำในด้านนี้ลองมาพัฒนาดูบ้างว่า
อืม
มันอาจจะดีกว่าด้านที่เราเคยทำมาแล้วอ่ะเออ
อืม คือเหมือนกับแบบเริ่มมีจินตนาการอันใหม่ละ
เออ
เหมือนแบบเฮ้ยเริ่มมีเป้าหมายใหม่มาแต่ทำไมเขาถึงได้รู้ไหมอะเพราะว่าเขา action อะ การ action ก็คือเขาขอเหมือนเขาไม่ใช่ขอแต่เขาต้องการเรียกร้องบอกกับว่าบอกว่าฉันต้องการอะไรอะเขาซื่อสัตย์กับตัวเองว่าฉันต้องการอะไรคือเขาทำ
อืม อืม อืม
action โดยการทำไมรู้ไหมถามพัดว่า
เออ
มีอะไรให้ช่วย
บอก
<laughs> มี
บอก
มีอะไร
อะไรช่วยไหม
นะ
เออคือก่อนหน้าเนี้ยก็เข้ากรุงเทพบ่อยแล้วก็ไปพักกับพัดบ่อยๆแล้วก็เห็นเฮ้ยพัดทำอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็บอกเอ้ยเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังคือตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแบบ
อืม อืม
ทำอะไรแต่มันบอกเฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยก็แบบได้เงินมาแบบง่ายๆมากว่าเออมันก็ง่ายดีว่ะเออก็เลยแบบพูดกับพัดว่า
อืม อืม
เออถ้ามีก็ชวนบ้างนะเออก็ชวนไปทำบ้างนะเออ
ก็ดีนะ เออแต่เขาไม่ได้ซีเรียสนะ จริงไหมล่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะได้หรือไม่ได้อะ
เออ
อืม
เหมือนกับเขาแค่บอกว่าเฮ้ยจะได้สิ่งนี้ก็ดีนะ
เออ เออ
อืม
ก็ดีนะโดยไม่มีเสียงในหัวว่าเฮ้ยจะได้เหรอไม่มีอ่ะเขามีแต่ว่าฉันน่าจะทำได้
เออ เออเออ เออ
อืม
เออ
ก็น่าจะทำได้นะอย่างเงี้ยเออ
เออแล้วสุดท้ายไหมก็ได้
ก็ชวนเออ
เออก็ได้มาอยู่ดีๆก็ชวน
เพราะว่าเขา action
ใช่
ก็งงเหมือนกันแบบเอ้าเหรอเออได้
ก็ในหัวตอนนั้นคือมีแค่บีคนเดียวอ่ะ
เออ
เออคือก็แบบ
อืม
เหมือนดึงดูด
ก็
แต่ว่า
เออ คือมันคิดอะแล้วเราก็คิดแค่ถึงมันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
เออ เออทั้งที่ก็มีเพื่อนหลายคนนะที่แบบมา
ใช่
อืม
ถามพัดว่าเฮ้ยชวนกูไปทำดิชวนกูไปทำดิอะไรเงี้ย
เออ เออ ตอนนี้ยังมี
อืม
เออ
เออ
จริงๆแต่ก็คือพัดก็ไม่ได้ชวนเอ้ามาชวนเราเฉยเลยอย่างเงี้ย
ใช่เออ
อืม
เออ
เพราะว่าบีมีแบบ มีเป้าหมายละว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้อะไรสักอย่างอะ
อืม
อืม
แล้วฉันถึง action โดยการที่แบบ บอกคนรอบข้างว่าเฮ้ยถ้ามีงานเนี่ยบอกฉันนะ
เออ
อืม
อ่ะเขาก็เลยได้ไป
ใช่
เออ
อืม
เหมือนเขาซื่อสัตย์กับตัวเองอะว่าเขาอยากได้อะไรใหม่ๆอืมแล้วไงแล้วเป็นไงล่ะ
อืม
อืม
มันก็ดีอ่ะมันก็เหมือนแบบ
เออ
อืม
หลุดพ้นจากอะไรจากกรอบอ่ะ
เดี๋ยว แต่เดี๋ยวอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องสมัครงานที่นี่ <laughs> นะคะไม่เกี่ยวกันอันนี้ต้องการแค่บอกว่า
ปรับทัศนคติอย่างงี้เออ
เออ ใช่เหมือนกับแบบทัศนะทำไมเขาถึงได้ล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเป้าหมายพอมีเป้าหมายปุ๊บจักรวาลมันหาแบบ
อืม จัดสรรมาเลยอ่ะ
จะสรรมาให้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะมัน
เออ เออ
ได้จริงอ่ะก็ใช้ได้ผลจริง
อืม
ไม่ใช่ไลฟ์จัดหางานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ๆไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นคืออันนี้ต้องการแบบบอกเทคนิคแชร์เทคนิคสำหรับคนที่ยัง
อืม
ไม่ปลดล็อกอ่ะยังติดอยู่
อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะ
อืมเดี๋ยวจะมี
อืม
อันนี้คือ B โอเคแล้วใช่ปะ
สรุปตอนท้ายอืม
โอเคละ
เออ
เออ
อ่ะก็อย่างข้อหนึ่งนะคะสรุปวิธีการปลดล็อก
เออ
การทำงานประจำจากคนที่มีประสบการณ์แล้ว
ใช่
จริงๆแล้วเขารู้สึก
คือเรารู้สึกมีความสุขมากเออ
feeling อย่างนั้นจริงๆอย่างแรกนะคะก็คือการกำหนดเป้าหมายคืออยากรู้เอ้ยคือบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรจริงๆอยากทำงานแบบไหนอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่อยากอยู่กับใครบ้างเนี่ยคุณต้องเขียนออกมานะคะไม่ใช่แค่คุณแค่คิดคือคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เขาเขียนเขาไม่ได้แค่คิดเฉยๆเพราะวันวันหนึ่งคุณคิดอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแต่ถ้าคุณเขียนปุ๊บ
อืม อืม
จักรวาลเริ่มเห็นจากตัวหนังสือโอ้โหเดี๋ยวฉันหามาให้
ตัวหนังสือชัด
เออ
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 เอออย่างแรกคือยังไงก็ได้คุณต้องเชื่อเรื่องนี้อ่ะคือถ้าคุณไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณมันเป็นความเชื่อของคุณซึ่งก็ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่คุณ
อืม อืม
อืม
แต่เราจะมายืนยันว่ามัน
มันได้
มันได้
ได้
จริง
จริง
แบบง่ายชิ
เออ
เออ
วๆข้อแรกกำหนดเป้าหมายเสร็จปุ๊บจักรวาลเริ่มรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรข้อที่สองคือ
อืม
ลงมือทำ
ลงมือทำเออ
action ใช่คือทำอะไรบางอย่างเล็กๆก็ได้
อืม
คือเหมือนกับแบบคุณแค่ search หาเหมือนพัดใช่ไหมพัดทำไมพัด search หาใช่ไหมแบบ
เออหาช่องทางอ่ะ
พอรู้เป้าหมายแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากได้งานอย่างนี้
อยากได้เงินเพิ่ม
อืม
งานอะไรที่เราจะพอใจเออ
ก็เริ่มแบบหาละเริ่มหาละว่าเริ่ม search แล้วเหมือนกับการ take action ก็คือการ search ที่จะไปเฮ้ยฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วว่าเหมือนเป็นเสียงภายในแบบเรียกเราเร่งเราให้แบบฉันต้อง
อืม อืม ใช่
search อะไรอย่างนี้ บางคน action มีหลายแบบนะคะอาจจะเป็นการอ่านหนังสือก็ได้เหมือนแรงภายในกระตุ้นว่าฉันต้องซื้อหนังสือเล่มนี้เพื่อที่อ่านนั่นแหละค่ะถูกแล้ว
อืม อืม
คือคุณไม่ต้อง fix ว่าแบบมันต้องมาในทางนี้เท่านั้นไม่ใช่เลยมันจะมาจากข้างในคุณว่าคุณอยากทำอะไร
อืม
คุณอยากอาจจะแบบอยากนั่งเฉยๆก็ได้ใช่นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ข้างในเรียก
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้สร้างความเชื่อกับคุณน่ะก็คือการที่คุณออกไปหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้น อืม
อืม
แล้วข้อสามเป็นอะไรคะ
เรียนรู้
ข้อสามเรียนรู้
อืม
เรียนรู้ก็คือว่าเหมือนพอคุณได้ action ไปแล้วใช่ไหมคุณก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าทางนี้ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบลุยต่อแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนี่คุณก็กลับไปข้อสองก็คือการ action ก็คือแบบฉันก็หาไปอีกหรือว่าแบบฉันก็แบบ
อืม อืม อืม
พัฒนาตัวเองอ่ะ
อ่า
ไปเรื่อยๆพอคุณเรียนรู้ แล้วไม่ได้ไม่เป็นไรกลับไปข้อสอง
อืมใช่
แล้วเรียนรู้แล้วมันต้องมีทางสักทางอะค่ะมันจะมีหลายๆทางที่ทำถ้าคุณไม่คุยมันไม่เจอ
เออ อืม
ถ้าคุณไม่หามันไม่เจอแน่นอน
เป็นการตัดช้อยด้วยเออ
ใช่ข้อที่สี่ค่ะ
ไอ้สีภาพในหัว
มโน
ใช่เป็นการ
เราจะมีความมันโน
ทำยังไงรู้ไหมทำไมต้องมโนมโนก็คือแบบแม้ว่าคุณจะตอนนี้คุณจะทำงานประจำอะไรอยู่ก็ตามอะค่ะ ตอนนี้คุณกำลังทำงานประจำอยู่แต่ว่าคุณมีภาพในหัวแล้วว่าฉันน่ะอยากทำสิ่งนี้จังเลยข้างในมันเรียกร้องว่าฉันต้องทำสิ่งนี้
อืม
นี่คือการมโนมโนก็คือ พอจะให้เทคนิคนะคะมโนก็คือคุณทำสิ่งที่คุณทำเนี่ยที่เป็นงานประจำเนี่ยแหละเพื่อที่จะแลกสิ่งนั้น
อืม
ทำไมงงไหมคือทำงานสิ่งที่ประจำเพื่อที่จะแลก ความฝันของคุณ นี่คือการมโนไง
อืม
<laughs> มโนว่าคุณทำอันนี้เพื่อที่จะได้อันนี้
เออ เออ
มันง่ายไหมแบบ คุณทำอันนี้แหละฉันไม่รู้แหละรอบตัวเป็นยังไงเว้ยแต่ฉันทำอันนี้เพื่อที่ฉันจะแลกกับความฝันอันนี้
อืม
อืม
แล้วข้อที่5ค่ะ
feeling
feeling คือการแบบใส่เชื้อเพลิง
เกรด
feeling ก็คือเหมือนกับการอัปเกรดตัวเองอะแต่มันเป็นการอัปเกรดตัวเองทางอ้อมก็คือว่าแบบใส่ feeling โดยที่รู้สึกว่า ถ้ามันคือยิงคำถามกับตัวเองว่าถ้ามันสำเร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
เหมือนแฟนบีเนี่ยแม่งถ้ามีธุรกิจอย่างนี้จะเป็นยังไงวะ
อืม
มันจะรู้สึกเหมือนที่บีถามว่า ถ้าฉันได้มันคงจะดีนะ
เออเออ
อืม
เนี่ยมันเป็น feeling อย่างนี้แบบเฮ้ยถ้าได้มันคงจะดีนะเว้ย
เออ
แล้วก็ทำแบบทำอย่างดีที่สุด
อืม
คือเคล็ดลับก็คือทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณอะให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าคุณต้องใช้การมโนเช่นว่าฉันทำอันนี้อย่างดีที่สุดแล้วฉันได้อันนี้แน่นอน
อืม
อืม
มโนเก่งๆนะ <laughs> คือทำอันนี้อย่างดีที่สุดแล้วฉันจะได้อันนี้แน่นอนจักรวาลจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยคุณพัฒนาตัวเองว่ะคุณแบบทำสิ่งนี้เพื่อให้คู่ควรกับอันนี้
อืม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ได้เออ
นั่นแหละ
เหมาะสมงี้
ข้อที่6นะคะเป็นอะไรคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณข้อที่6ก็คือขอบคุณ ขอบคุณสิ่งรอบตัวทำไมถึงต้องขอบคุณคะเพราะว่าการขอบคุณก็คือการส่งพลังงานหรือ energy ดีๆออกไปคุณไม่มีทางส่งลบแล้วคุณจะได้บวก no
อืม
อืม
คุณมีแต่ส่งบวกแล้วคุณจะได้บวก คุณส่งลบคุณได้ลบกลับมาอะสิ
เออ
<laughs> แต่ถ้าคุณส่งบวกอ่ะคุณก็ได้อะไรบวกๆกลับมาคือการขอบคุณมันเหมือนกับการแปลพลังงานเหมือนกับการเสกบางอย่างให้เป็นสิ่งดีสำหรับคุณนะคะ
อืม อืม
คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จจากจุดนี้ไปจุดนี้ได้โดยที่คุณไม่ซาบซึ้งอ่ะโดยที่คุณไม่ขอบคุณจากจุดนี้อะค่ะ คุณต้อง พอคุณขอบคุณจากจุดนี้มันจะไปจุดนี้เร็วมากๆเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณ happy กับมันคือจักรวาลชอบความ happy แค่นั้นเองชอบแบบถ้าคุณ happy กับมันมันง่ายทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยทุกอย่างมันจะ เสิร์ฟเหมือนมาเสิร์ฟเลยอะ ข้อที่7ทำไมคะ
ปล่อยวาง
ปล่อยวางอืม
ข้อที่7ปล่อยวางทำไมถึงต้องปล่อยวาง เพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยวางปุ๊บมันจะเครียดมันจะ strict
เครียด
แล้ว strict กับเครียดจักรวาลชอบไหม
ไม่
ไม่ชอบไม่ชอบแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่ชอบความเครียด
ใช่ไม่ชอบเลยจักรวาลไม่ชอบความเครียดไม่ชอบความที่แบบ
เออ
ฉันต้องทางนี้ฉันต้องฉันต้องไปทางนี้เท่านั้นไม่ no no จักรวาลจะชอบแบบ ชอบอะไรที่คุณแบบเฮ้ยปล่อยให้ฉันทำเถอะ
เออ
อืม
แบบชิลๆใช่เพราะทำไมถึงที่บอกไปคือทำไมถึงต้องมีข้อ5ที่แบบการเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองรู้ไหม
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลไปเลย
อืม
เพราะว่ามันเพิ่มความเชื่อมั่นของคุณนะว่าแบบคุณทำสิ่งนี้แล้วได้อะเพราะว่าคุณ happy ในการทำอะคุณเข้าใจคำว่าคึกคักในการทำไหมพอคึกคักในการทำปุ๊บมันเริ่ม
อืม
happy และมันเริ่มแบบ
มีความสุข
เหมือนกับการปล่อยวางทางนึงอะว่าแบบเฮ้ยฉัน
อืม
happy ว่ะ ฉันก็เหมือนแบบปล่อยให้ เธอหลั่งไหลเข้ามาอะไรอย่างนี้
อืม
ประมาณนี้โอเคหวังว่าทุกคนคงจะได้เทคนิคในการปลดล็อกงานประจำจากคนที่ทำอยู่หรืออาจจะไม่ใช่งานประจำก็ได้นะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณยังไม่ชอบอะแต่คุณรู้สึกว่าโดน่แบบโดนกรอบอะไรก็ไม่รู้มากั้นคุณไว้ไม่ให้คุณไปในสิ่งที่คุณอยากได้อะ
ใช่ อืมใช
อืม
นั่นแหละค่ะ
มันได้ผลจริงๆต้องทำให้ครบเออมัน
โอเค ได้ผลปะล่ะเรา
เออ
ต้องทำให้ครบ
บอกเทคนิคไปก็คือทำได้นี่เขาทำได้จริงนะคะสองคนนี้เขาแค่แบบจินตนาการมีเป้าหมายอะไรนะอีกทีนึงมีเป้าหมาย
อืม ตั้งเป้า
แล้วก็ action เล็กๆค้นหามันซะแล้วก็ทำเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ใหม่ก็
ชั่น เรียนรู้ อืม
ถ้าไม่ได้ก็กลับไปข้อ2
ใช่
ข้อที่3ก็คือ
สี่ดิ
การมโนข้อที่
สี่แล้ว
สี่เออโน
4ข้อที่4ก็คือมโนมโนเก่งๆก็คือทำอันนี้เพื่อที่จะได้อันนี้
อืม อืม
ข้อที่5ก็คือทำอันนี้ให้ดีที่สุด
อัปเกรดไง
ฟีลลิ่ง
feeling ต้องมา
feeling
feeling ต้องแบบเฮ้ย
เออ
happy กับมันอะ
ใช่
แต่เวลาที่คุณคึกคักกันนะเวลาที่คุณ happy อะมันแบบมันจะมาแบบง่ายๆเลยอะ
อืม
ข้อที่6
ขอบคุณ
feeling ขอบคุณ
ขอบคุณที่ทำให้แบบทุกสถานการณ์
ขอบคุณทุก
ใช่
ที่ทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะ
อย่างเออ
ใช่
เออ
คือคุณคิดไว้เลยว่านาทีนี้เป็นนาทีที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอะในอดีตคุณไปคิด มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะไปยื้อที่คุณจะไปเล่นวิดีโอเก่าๆเล่นวิดีโอไม่ดีซ้ำๆอะ
อืม
เหมือนประสบการณ์ไม่ดีอะแล้วไปนึกย้ำอยู่นั่นแหละคุณก็จะเจออันนั้นอีกเพราะคุณเหมือนแบบส่งไวเบชั่นไปว่าเฮ้ยฉันต้องการ
ต้องเจออีก
สถานการณ์แบบนี้อีกว่ะ
เออ
เออ
ไม่เลย
มันจะเจอ
no คุณทิ้งมันไปเลยนะคุณทิ้งมันไปเลยแล้วก็เหมือนกับแบบขอบคุณอะขอบคุณในสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ว่าแบบอดีตจะโดนแบบอะไรมาเยอะแยะ
วนลูปเดิม
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะเหมือนยังพัดอะ
ใช่ใช่ มันต้องขอบคุณทุกอย่างจริงคือ
เหมือนพัดโดนมาเจอแต่ก็ทำไมก็ดีแล้วที่เจอเว้ยไม่งั้น่
เออ ใช
พัดก็จะไม่โดนบีบหรือว่าไม่โดนอะไรที่มันแบบ
อืม ไม่เห็นทางอ่ะเออ
ให้เจอสิ่งที่ดีกว่า นั่นแหละแล้วก็ข้อที่7ก็คือปล่อยวางผลลัพธ์นะก็คือใช้ไปด้วยความสงบใจคือแบบวางใจว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม อืม ปี้
อืม
โอเคยังไง นี่ก็เป็นหลักฐาน2คนนะคะที่ใช้แล้วได้ผลจริง แล้วคือเราอยากปลดล็อกทุกคนอะเราอยากให้ทุกคน happy กับการทำงานนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่คือถ้าเราเจอคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอะเหมือนเราไปร้านไหนแล้วเราเจอคน happy อะ
อืม
อืม
มันเหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิง
เราก็แฮปปี้ตาม
เออ
ให้คนอื่นด้วย
เออ
จริงๆใช
ว่าแบบ
เอ่อ
แล้วคุณลองคิดภาพดูดิถ้าคน happy แล้วมันจะเป็นยังไงอะมันจะแบบอบอุ่นมากนะ
อืม
อืม
เอาค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้เท่านี้ละค่ะยังไงถ้าเกิด
ค่ะ
ชอบหรือติดตามชอบหรือว่า คิดว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่ามันดีนะคะยังไงช่วยส่งกดไลค์หรือว่าแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเพิ่มอีก
อืมใช่ อืม ใช่ ใช่เหมือนอันเนี้ยคือแชร์สิ่งดีๆไปให้เพื่อนอะคือเข้าใจไหม
เรื่อยๆ
อืม
เหมือนเราก็ถ้าเกิดคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปการสร้างประโยชน์ให้ผู้คนเหมือนกันเนาะคือเหมือนถ้าเราฟังแล้วมันโดนเงี้ยแบบเฮ้ย ถ้าทำให้เพื่อนเราเห็นด้วยอะ
อืม
มันก็คือการช่วยเพื่อนเหมือนกัน
ใช่
ก็
อืมมัน
คือเราก็มี
จริงนะ
ใช่
ความสุขนะว่าแบบ
เออ
เฮ้ยเราได้ให้สิ่งดีๆกับคนที่เรารัก
อืม
ใช่มันเหมือนกับการขอบคุณก็คือคุณส่ง
อย่างเงี้ยเออ
energy ดีไปอ่ะ
ใช่
อืม
คุณก็จะได้ดีกลับมา
อืม
โอเคยังไงฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดมี อะไรที่อยากจะให้ไลฟ์หรือว่าอยากให้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็
เออ
inbox หรือ message หรือว่า คอมเมนต์มาได้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะลากันลาแล้วกันนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เย้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะคะ